สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำการช่วยเหลือ Bangboo ที่อยู่ในเขต Brant Street กันนะครับ โดยในเขตนี้จะมี Bangboo ทั้งหมด 8 ตัว แยกกันอยู่ในแต่ละช่วงเวลาเหมือนเดิมครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนช่วงเวลาในเกม ผมทำลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ช่วงเช้ากันเลยครับ ตัวที่ 1 จากจุดที่หัวหน้าเหมียวเหมียวยืนอยู่ ให้วิ่งขึ้นไปตามทางลาด ตัวนี้เราจะต้องทำการซ่อมระบบไฟให้เขาครับ ตัวที่ 2 ให้เราวิ่งกลับลงมาตรงกลางแมปจะเจอ Bangboo ยืนอยู่บนลังครับ ตัวนี้แค่ทำการคุยก็เรียบร้อยครับ จากนั้นเปลี่ยนเวลามาเป็นช่วงบ่ายนะครับ ตัวที่ 3 จะอยู่ใกล้ๆกับทางซ้ายของหัวหน้าเหมียวเหมียวครับ ตัวนี้ให้เราทำการซ่อมระบบไฟให้เขาครับ ถัดมาตัวที่ 4 ให้เราวิ่งขึ้นไปตามทางลาด Bangboo จะอยู่ในกองลังไม้ครับ ตัวนี้แค่คุยเฉยๆก็ผ่านครับ เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนเวลามาเป็นตอนเย็นกันนะครับ ตัวที่ 5 ให้เดินไปข้างหลังหัวหน้าเหมียวเหมียว ตรงไปจนเกือบสุดทางจะเจออยู่ตัวหนึ่งครับทำการซ่อมระบบไฟฟ้าให้เขาก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ตัวที่ 6 จะอยู่ใกล้ๆกันครับ อยู่ในหลุมด้านล่าง น้องจะอยู่กับแมว แค่เข้าไปคุยก็เป็นอันเรียบร้อยครับ จากนั้นเปลี่ยนเวลาในเกมให้เป็นช่วงดึกนะครับ ตัวที่ 7 ก็จะอยู่บริเวณปากหลุมเช่นกันครับ ตัวนี้แค่คุยก็เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ 8 ให้เราเดินออกมาทางซ้าย ตรงไปจนสุดทาง เขาจะอยู่ใกล้ๆท่อยาวๆครับ ตัวนี้ต้องทำการซ่อมระบบไฟฟ้าให้เขา ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับ Bangboo ทั้ง 8 ตัวในเขต Brant Street เสร็จแล้วอย่าลืมไปรับรางวัลเพิ่มเติมที่หัวหน้าเหมียวเหมียวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ